และมีขนาดยาวประมาณ มีการลำตัว 5 ถึง 10 จุดนะครับ
มแม่บ้านทั้ง 15 หมู่บ้าน การแต่งกายเป็น เชียร์ทุกที่นะฮะ อยากจะไปรำด้วยนะ
โอ้โห อยากจะลงไปลำด้วย
เชียร์ทุกที่นะฮะ อยากจะไปรำด้วยนะ
โอ้โห อยากจะลงไปลำด้วย
เอาเจ้าหน้าที่ช่วยจัด นี่มาแล้วครับขบวนนะครับของไกลกลาง เอาลำเนี่ย ทยอยมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นขบวนที่8นักเรียนนะครับโรงเรียนกงไกรแสดงครับลำระบำงานอาชีพแม่หญิงกงคามแดนคนดีเชิญครับเชิญรับชม
กงหรือตรงกับเขาไกรลาศ หรือเขาพระสุเมรุ ซึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จึงเชื่อกันว่า ประจำปีพุทธศักราช 2000 ประจำปีพุทธศักราช 2000
ท่าน รองพระเจ้าอ่อนกำแหง รองผู้ว่าจังหวัดสุโขทัยท่านพันสิริกุลนาสิริท่านสมาชิกสภาและก็หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ที่เคารพรักท่านนะครับในพิธีเปิดงานเทศกาลกินปลา ปลาธิดาปลาหมูแฟนซีปลาการประกวดร้องเพลงและหางเครื่องรุ่นเยาวชนและผู้ดำรงตำแหน่ง
กำแหง ท่านรองผอ.รมน.จังหวัดสุโขทัย ท่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสุโขทัย ท่าน ดร.พันศิริ กุลนาถศิริ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่าน พร้อมจันทร์ พิสุข รองแม่บ้านมหาดไทย ท่านสมาชิก
และงานเทศกาลกินปลาของดีอำเภอกงไกรลาศประจำปีพ.ศ. 2565 เกิดขึ้นณ บัดนี้ ขอให้พวกเรามีความสุขตลอด 5 วัน 5 คืน จากวันนี้จนถึงวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2565 กันเลยทีเดียว พิธีเปิดอย่างยิ่ง
เจอปลาช่อนของดีซะด้วยนาที ศูนย์ มันมีเทคนิคของแต่ละคนบางคนก็เอาน้ำจิ้มราดแล้ว
เอาละเอาละเอาละ เอาละเสร็จแล้วครับไปรับได้เลยครับ วันนี้ท่านไม่เกี่ยวมาทอดปลาอะไรทางนะครับโอ้โหลงชายกินเยอะสุดครับเหลือปลาเป็นตัวแล้วครับไปกินแต่ผัก เจ้าที่เชียร์ไม่เห็นจะประกาศผลนะครับ เอาละเอาละเอาละ เอาละทำยังไงก็ได้ ให้เหลือน้อยที่สุด ทุกคนพร้อมไหมครับ ขออนุญาตดู เขาบอกว่าผู้ชายปลาช่อนใช่ไหมครับ ผู้หญิงว่าปลาอะไร หวายไหล